JustPickOne กับบาสเงาวับ มาที่ร้าน Hoop Station สาขาเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่น ที่ร้านนี้เป็นร้านที่ผมมาขอนแก่นที่ไรก็ต้องแวะทุกที ถ้าไม่เสียตังค์ซื้อรองเท้าบาสก็ต้องแวะกรีดกรายดูรองเท้า และในที่สุดก็ซื้ออยู่ดี แต่ว่าวันนี้ไม่ได้มาซื้อรองเท้าบาส วันนี้จะมาถ่ายรองเท้าสวยๆมาฝากเพื่อนๆ แล้วก็จะลองถามพนักงานที่ร้าน Hoop Station ดูว่าถ้าเลือกได้คำตอบเดียวจะตอบว่ายังไงกันบ้าง ชื่ออะไรครับ
ชื่อปาล์มครับ
ชื่อเต้ครับผม
ชื่อเต้ยครับ
เชียงใหม่ครับ
มาจากขอนแก่นครับ
ขอนแก่นครับ
ปกติเล่นบาสไหมครับ
เล่นครับ
อ่าปกติเล่นเล่นบาสครับผม
เล่นครับผม
นักบาสคนโปรดหนึ่งคนครับ
อืมลูก้าครับลูก้าดอนชี
อ่าจะเป็นจอห์นวอลครับผม
เลบรอนเจมส์ครับ
ทีมโปรดหนึ่งทีมครับ
โกลเด้นครับโกลเด้นสเตทวอริเออร์
อ่าทีมโปรดจะเป็นบอสตันครับตอนนี้ครับ
เลเกอร์สครับ
แขนสั้นหรือว่าเสื้อกล้าม
เสื้อกล้าม
แขนสั้นครับ
เสื้อกล้ามครับ
เป็นลูก้าวันครับที่ที่ใส่อยู่ครับ
อืม เป็นไงบ้างครับคู่นี้ดีไหม
ตัวนี้ก็เหมาะกับผมดีครับมันมันเหมาะดี
อืม บี วาย ดับเบิลยู ครับ Adidas บี วาย ดับเบิลยู
มีไหมครับตรงนี้
นี่ครับ
คู่ครับ
อ่าจะเป็น จี ที Class สองครับ
นะหนึ่งสองสาม
บังเอิญจะมาเที่ยวพอดีครับแล้วก็มันติดโควิดพอดีแบบช่วงโควิดระบาดก็เลยไม่ได้กลับครับ
ติดโควิดนี่หมายถึงว่าตัวเองติดโควิดใช่ไหมครับ
ไม่ครับเป็นโควิดมันระบาด
อ๋อ โอเค
ก็เลยไม่ได้กลับไปไม่ได้
มาทำงานที่นี่ได้ยังไงครับ
เอ่อ เห็นประกาศแล้วก็ตัวเองชอบเล่นบาสด้วยครับ มี passion ในการเล่นบาสแล้วก็ลองมาทำในสิ่งที่ตัวเองชอบดูครับ
โอเค
อ่าพอดีโค้ชอ่าที่ที่โรงเรียนเก่าแนะนำมาให้ทำพาร์ทไทม์ที่นี่ครับผมก็เลยทำยาวมาเลยครับ
มีอะไรจะฝากถึงคนที่เล่นบาสไหมครับ สักหนึ่งประโยค
ก็ถ้าชื่นชอบก็ทำให้เต็มที่ครับ
ครับ และถ้าซื้อรองเท้าล่ะครับ
ก็มาที่ Hoops Station ครับ
โอเค
ถ้าชื่นชอบก็ผมเป็นกำลังใจช่วยครับ ทุกคนที่ทำตามความฝันเท่านั้นที่จะประสบความสำเร็จครับ
เล่นบาสก็เล่นกันอย่าแรงนะครับ
ทำไมถึงต้อง Hoop Station ครับ
มีมีให้เลือกหลากหลายครับตามสไตล์คนที่ชอบเล่นบาสครับ
เพราะ Hoop Station มีสินค้าให้เลือกมากมายครับ ปกติคนก็จะเข้าใจผิดว่าร้านเราขายแค่รองเท้าบาสครับ เราก็มีสินค้ามากมายไม่ว่าจะเป็น sneaker หรือว่าเสื้อผ้าหรือ accessory หมวก ลูกบาสอะไรอย่างนี้ก็จะครบครันในเรื่องบาสเกตบอลเลยครับ
เพราะว่า Hoop Station เป็นอุปกรณ์อ่าสำหรับบาสอ่านักบาสโดยเฉพาะครับผมต้อง อ่าร้านอื่นจะมีอุปกรณ์ที่ไม่หลากหลายเท่า Hoop Station ครับผม
นอกจากรองเท้าบาสแล้วที่ร้าน Hoop Station ก็มีเสื้อผ้าแฟชั่นบาสเกตบอล เสื้อทีม เอ็น บี เอ อุปกรณ์ต่างๆขายด้วยนะ ใครที่มาเดินเซ็นทรัลพลาซ่าขอนแก่นก็แวะดูได้ มาลองจับลองสวมดูได้ทุกคู่เลย พนักงานที่นี่ทุกคนยินดีต้อนซับ เอ้ย ยินดีต้อนรับ คลิปหน้าไปไหนดีติดตามได้ที่บาสเงาวับ
บาสเงาวับ
บาสเงาวับ
บาสเงาวับ เย้